โอเคนะครับ ในรูทต่อมานี้นะครับ จะเป็นรูทของพี่กิฟต์นะครับ ไปเริ่มกันเลย กิฟต์ คุณพูดกับตัวเอง แล้วสีหน้าของคุณก็ยิ่งแดงขึ้นเข้าไปอีก อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ คุณพยายามปฏิเสธตัวเอง แต่ใจคุณกลับยิ่งเต้นแรงขึ้น นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิด บางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าให้แล้ว ฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย ฉัน คุณพึมพำกับตัวเองอีกสักพัก แล้วจู่ๆคุณก็เผลอยิ้มออกมา สายตาของคุณหันไปมองโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะ ฉันมีเบอร์ของทีมงานในชมรมอยู่นี่นะ คุณเลื่อนนิ้วไปที่หน้าจอ แล้วสายตาของคุณก็สะดุดตรงชื่อกิฟ จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงขึ้นอีกรอบ เอาไงดี คุณติดต่อกับเธอได้ คุณจะตัดสินใจโทรหาเธอตอนนี้เลยไหม โทรฮะ ผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผม เวลาเราแบบเลือกที่จะแบบเลือกรูทของใครเงี้ย เราก็แบบเริ่มจากโทรหาเขาก่อนนะครับ แต่แค่อีกฝ่ายจะตอบอะไรเรากลับมาก็อีกเรื่องนึงนะครับผม คุณตัดสินใจโทรไปหากิฟต์ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัว ระหว่างที่รออีกฝ่าย คุณคิดตลอดเวลาว่าควรจะวางหรือควรจะถือสายต่อ ไม่วางครับ โอเค คุณไม่วางสายโทรศัพท์ ขณะที่คุณคิดอยู่นั้น อีกฝ่ายก็รับสาย สวัสดี กิฟต์กำลังพูด นั่นใครเหรอ เอออาเออ หืม คือ คือ คือว่า คุณคือใครเหรอ ฮัลโหล อานาตะเองครับ อ้าว อานาตะเองเหรอ กิฟนึกว่ามีคนโทรผิดเบอร์ คือผม เอ่อ คุยอะไรดีล่ะ คุณไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับอีกฝ่าย แต่ที่แน่ๆคือเสียงหัวเราะของเธอทำให้คุณเผลอยิ้มออกมา คือว่า ว่าไง อ๋อใช่ กิฟบอกว่าจะช่วยสอนผมแคสเกมใช่ไหม เอาเป็นวันไหนดีล่ะ ผมว่างทุกวันเลยนะ คุณกล่าวด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น อืม คิดว่าเป็นอาทิตย์หน้าวันจันทร์ดีไหม กิฟว่างช่วงนั้นพอดี โอ้ได้สิ กิฟว่างเมื่อไหร่ ผมก็ว่างเสมอเลย หืม คุณเก็บอาการตื่นเต้นไม่ได้อีกต่อไป ยังไงก็รักษาตัวด้วยนะ เวลาพากย์เกมต้องใช้เสียงน่ะ หากอนาตะล้มป่วยก็พากย์ไม่ได้นะ เออครับ ผมจะดูแลตัวเอง กิฟก็เหมือนกันนะ เป็นประธานชมรมด้วย งานคงหนักกว่าผมหลายร้อยเท่าเลย อย่าหักโหมเกินไปนะ ที่จริงก็ไม่ค่อยมีใครพูดกับกิฟแบบนี้สักเท่าไหร่หรอก หลายคนมักมองว่ากิฟแข็งแกร่งเสมอ แต่บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ ผมรู้ว่ากิฟต้องเหนื่อยแค่ไหน ยังไงก็รักษาตัวด้วยเช่นกันนะครับ เป็นห่วงเหรอ เป็นห่วงสิครับ คือแบบว่ากิฟเป็นคนเก่ง ผมก็อยากจะเอาใจช่วยคนเก่งเหมือนกัน ขอบคุณมากๆนะ อานาตะ โอเค แล้วเจอกันที่ชมรมนะครับ คุณวางสายด้วยสีหน้าที่ชื่นมื่น รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับกิฟเป็นอย่างยิ่ง คืนนี้คุณรู้สึกเหมือนมีความสุขตลอดทั้งคืนเลย หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณใช้เวลาร่วมกันกับทิวมากขึ้น เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ชมรมเดียวกับเขาก็ตาม บางครั้งคุณก็ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมแคสเกม ทำให้คุณสนิทกับสามสาว โดยเฉพาะกิฟ คุณตื่นตั้งแต่ตอนเช้า รีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วเดินทางไปโรงเรียน ถ้าเกิดไอ้รูทของพี่ขวัญน่ะ จะมีพี่ขวัญแบบไปโรงเรียนกับเราด้วยนะครับผม ก็คือเราตื่นสายแต่รูทนี้ไม่มีนะฮะ ทันทีที่เดินทางมาถึงโรงเรียน ทิวซึ่งกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ในสนาม ก็ส่งเสียงทักทายคุณ เอ๊ะ อานาตะ วันนี้นายตื่นเช้าแฮะ มาเตะบอลให้เหงื่อออกกันสักหน่อยดีมาก เตะบอลกับทิว เยี่ยม เอาละ มาช่วยทำหน้าที่เป็นกองกลางให้ทีมฉันหน่อย คุณทิ้งกระเป๋าวางไว้ข้างสนาม ก่อนจะเดินไปเตะฟุตบอลกับทิว ดิงกอง ไม่นานนัก เวลาเข้าเรียนก็ใกล้เข้ามา คุณเล่นบอลกับเพื่อนๆ สนุกจนแทบลืมเวลา ทิว พวกเราต้องรีบไปเข้าเรียนแล้วนะ ในตอนนั้นเอง สายตาของคุณก็พลันไปเห็นกิฟที่เดินผ่านสนามฟุตบอล เธอโบกมือทักทายคุณเบาๆ หันไปส่งยิ้มให้ ว้าว ดาวโรงเรียนส่งยิ้มให้นายเลยนะเนี่ย น่าอิจฉาชะมัด คุณหันไปยักคิ้วลิ่วตาให้กับทิว ก่อนที่จะเดินไปหากิฟ มีเสียงวิดวิวจากเพื่อนๆไล่หลังมา เหงื่อไหลท่วมเชียวนะ ออกกำลังกายตอนเช้าละสิ ก็นิดหน่อยครับ ดีจัง กิฟเองก็อยากจะออกกำลังกายเหมือนกัน อยากให้ผมเป็นเทรนเนอร์ให้ไหมล่ะ ผมช่วยได้นะ เทรนเนอร์อานาตะชอบเข้าฟิตเนสเหรอ อืมในความเป็นจริงผมไม่เคยออกกำลังกายนะครับแต่ว่า ก็ ก็ชอบแหละ ว้าวเป็นคนรักสุขภาพจังเลยนะกิฟอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังแบบนั้นสักเท่าไหร่หรอก กิฟก็แค่วิ่งหรือเต้นแอโรบิกนะ อ๋อก็ดีนะแต่ว่าวันไหนที่อยากออกกำลังกายก็ชวนผมได้นะผมยินดีจะไปเป็นเพื่อน จริงหรือเปล่ากิฟอาจจะชวนก็ได้นะ จริงสิครับอย่าลืมเรียกผมแล้วกัน ขอบคุณมากๆนะอานาตะเอาไว้กิฟจะโทรไปบอกนะ ครับผม คุณกับกิฟเดินเข้าไปในอาคารเรียนด้วยกันสองคน คุณส่งเธอที่ห้องเรียน ทำเอาบรรดานักเรียนจดจ้องมองคุณราวกับคุณคือดาราดัง แง่ละสิก็กิฟเป็นหนึ่งในไอดอลโรงเรียนแถมยังมีดีกรีไปถึงดาวโรงเรียนด้วย ทุกคนต่างอิจฉาคุณจริงๆที่ได้มีโอกาสตีสนิทกับคนสวยระดับนี้ คุณกลับเข้ามาในห้องเรียนของตัวเองคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติเรื่องเซลล์กันนะ เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด เซลล์พืชเซลล์สัตว์มีองค์ประกอบบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน โอ้โห มาขนาดนี้เลยวะเนี่ย เอาละฉันขอถามหน่อยละกันว่าองค์ประกอบใดบ้างที่มีในเซลล์พืชแต่ไม่มีในเซลล์สัตว์ อืม ก็เขามีภาพตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับเราก็อ่านซะนะฮะ ใครตอบได้บ้างขวัญหรือดีเธอตอบได้หรือเปล่า ขวัญรีบยืนขึ้นขณะที่คิดหาคำตอบ อืม หญิงสาวใช้เวลาคิดนานกว่าปกติบางทีเธออาจจะลืมไปแล้วคุณควรช่วยเธอนะ ว่าไงอานาตะเธอรู้คำตอบไหม ผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์ครับจารย์ ถูกต้องเก่งมากอานาตะ ทุกคนในห้องปรบมือให้กับคุณ อานาตะเก่งจังเลยเราเพิ่งเรียนเรื่องนี้ก่อนเข้าเรียนแท้ๆแต่ดันลืมสนิทเลยนะเนี่ยขอบคุณมากๆนะ ขวัญชื่นชมคุณ โอเคกิ้งกอง ในเวลาเที่ยงตรงทุกคนทยอยกันเดินไปยังโรงอาหาร เฮ้อานาตะวันนี้ฉันไปกินข้าวเที่ยงกับนายไม่ได้แล้วล่ะพอดีว่าหัวหน้าทีมเรียกไปประชุมที่ห้องชมรมน่ะ ไม่เป็นไรเอาไว้เจอกันนะ โอเคฉันไปละ คุณมองเพื่อนเดินจากไปหลังจากนั้นก็รีบไปรับอาหารทันที คุณใช้เวลาในโรงอาหารเพียงครู่เดียวเท่านั้น ยังเหลือเวลาอีกมากก่อนจะเข้าเรียนคาบบ่าย คุณจึงเดินไปยังลานกว้างใต้ต้นไม้ ในตอนนั้นเองคุณก็เห็นขวัญนั่งอยู่เพียงลำพังบนม้านั่งฝั่งขวามือติดกับอาคาร เอ๊ะ กิฟก็นั่งอยู่ด้วยนี่ คุณหันไปมองทางฝั่งซ้ายมือก็พบว่ากิฟอยู่ตรงนั้น ในรูทที่แล้วผมไปหาพี่ขวัญใช่ไหม ในรูทนี้ผมจะลองไปหาพี่กิฟมั่งว่าเขาจะให้เราทำอะไร สวัสดีครับกิฟ ผมรบกวนหรือเปล่า ไม่หรอก กิฟก็เพิ่งจะมานั่งตรงนี้เอง เอ่อ ทานข้าวเที่ยงแล้วสินะครับ ยังหรอก เพิ่งจะเรียนเสร็จน่ะ แล้วตอนนี้กำลังอ่านอะไรอยู่เหรอ นิตยสารเกม พอดีกำลังดูเกมที่กำลังจะเข้ามาใหม่น่ะ ในทุกๆเดือนกิฟต้องส่งรายชื่อเกมใหม่ๆที่จะนำมาเก็บไว้ในชมรม แล้วให้แป๊กกี้เป็นคนจัดการเรื่องนี้ แต่ว่ายังหาเกมสนุกๆไม่ได้เลย ให้ผมช่วยไหม ก็ดีนะ อนาตาคิดว่าเกมแนวไหนเล่นสนุกบ้างล่ะ ฆ่าฟันเลือดสาด Casual Game อ่านถูกไหม Casual Game เล่นง่ายๆสบายๆ ไขปริศนาเกมจีบสาว Casual Game แล้วกัน นั่นสินะ เป็นเกมที่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นกัน หญิงสาวกลาดสายตาอ่านรายชื่อเกมในนิตยสาร เกมแนวจีบผู้หญิงก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม กิฟเคยเล่นเกมจีบผู้หญิงหรือเปล่าครับ เคยสิ แต่ไม่ใช่แนวสักเท่าไหร่ คงต้องให้อนาตะเล่นอาจจะรู้สึกสนุกกว่าก็ได้นะ <laughs> นั่นสินะครับ ว่าแต่อนาตะเคยจีบใครบ้างหรือเปล่า ของจริงกับในเกมใช้เทคนิคเดียวกันหรือเปล่า อืม เราพุ่งไปเลยไหม พุ่งตรงไปเลยไหม กำลังจีบกิฟไง <laughs> ตรงไปแล้วต้องตรงให้สุด ถ้าหากจีบจริงจะโกรธไหม หน้าแดงเลย หญิงสาวหน้าแดงเหมือนมะเขือเทศสุก เธอจรดสายตากลมโตมองมาที่คุณด้วยความเขินอาย เออขอโทษครับ ผมไม่ควรถามไปแบบนั้นเลย กิฟไม่พูดอะไรกับผมเลยเนี่ย คือไม่ใช่แบบนั้นหรอก แค่ไม่เคยมีใครถามตรงๆมาก่อนนะ คุณเกาแก้มรู้สึกอายเหมือนกัน ทั้งคุณและกิฟต่างนิ่งเงียบกันครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนบทสนทนาโดยการหันมาช่วยกันเลือกเกมอีกครั้ง จนกระทั่งเสียงออดเตือนได้ดังขึ้น กิ้งกอง เมื่อถึงเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็รีบกลับบ้านกันทันที แต่คุณมีนัดกับกิฟเพื่อให้เธอช่วยสอนแคสเกมแบบตัวต่อตัวในวันนี้ คุณจึงเดินไปรอกิฟที่ชมรม อานาตะวันนี้มาเร็วจังเลยนะ ก็มารอกิฟนี่แหละครับ โอเค งั้นมาเรียนเทคนิคการแคสเกมสไตล์ Gibpuri กันเลยนะ หญิงสาวอธิบายวิธีการพากย์เกมของเธอให้กับอานาตะฟัง ทุกครั้งที่เธอแสดงตัวอย่างและกรอกเสียงหวานๆใส่ไมค์ คุณก็มองเธอจนแทบใจละลาย เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียว สิ่งที่กิฟบอกมันเป็นสไตล์ของกิฟ เพราะฉะนั้นอานาตะต้องลองหาแนวของอานาตะให้เจอ แล้วก็มุ่งเทคนิคการพากย์ไปในแนวนั้น ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เลยนะ ก็เรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยน่ะ ไม่นานอานาตะก็คงเก่งกว่ากิฟแน่ๆ คงไม่ขนาดนั้นมั้งครับ ศิษย์จะกลายเป็นครูเลยเหรอ จะว่าไปอานาตะอยากลองพากย์เกมกับกิฟไหม วันนี้กิฟจะจัดรายการใน Talk Talk เราสองคนมาเป็นดีเจให้กับเพื่อนๆในโลกโซเชียล มาร่วมกันแชร์ความคิดเห็นกันดีกว่า สนใจไหม สน ดีจัง ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ คุณกับกิฟเปิดเว็บแคมและจัดรายการผ่านการีน่า การพากย์สดร่วมกันระหว่างคุณกับกิฟเป็นไปได้ด้วยดี หลายคนชอบคุณมากและหลายคนคิดว่าคุณกับกิฟเป็นคู่รักกันจริงๆ มีคนคอมเมนต์เชียร์ให้คุณบอกรักกิฟตอนที่กำลังจัดรายการ สารภาพรักเอาใจแฟนๆ เรียบร้อย หญิงสาวหน้าแดงกล่ำให้กับคำสารภาพรักของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแสดง แต่คุณก็รู้สึกได้ว่า คุณกับกิฟมีใจตรงกัน อย่างไรก็ตาม การจัดรายการครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก เมื่อโรงเรียนปิด คุณกับกิฟก็เดินกลับมาทานอาหารเย็นด้วยกัน อานาตะพักอยู่แถวนี้สินะ อยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยเนอะ ครับ ผมกับขวัญและแป๊กกี้อยู่ใกล้กัน บางครั้งก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันน่ะ ไปโรงเรียนด้วยกันเหรอ เมื่อได้ยินแบบนั้น สีหน้าของหญิงสาวก็แลดูจะเศร้าลงอย่างน่าแปลกใจ อืม เป็นอะไรไปเหรอครับ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก อานาตะกับขวัญและแป๊กกี้คงจะสนิทกันมากสินะ แต่ผมสนิทกับกิฟมากกว่า อืม ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ใกล้กับแป๊กกี้กับขวัญ แต่พวกเราก็ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้นะ อืม เข้าใจแล้ว หญิงสาวเผลอยิ้มออกมาบางๆ อย่างผ่อนคลาย คุณและกิฟรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินออกไปจากร้าน ทั้งสองยืนรอให้คุณแม่ของกิฟมารับ จากนั้นคุณก็เดินกลับไปที่หอ ไม่นานนักวันวาเลนไทน์ก็มาถึง ในทุกๆปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และไม่เคยมีใครให้ดอกไม้กับคุณ ไอ้รูทที่แล้วเราเอาดอกกุหลาบใช่ไหม ในรูทนี้เราเอาลูกอมมั่ง เลือกลูกอมและหัวใจรถ <laughs> ในช่วงเช้าคุณเรียนตามปกติ ฮัลโหล วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ นายเตรียมของให้ใครบ้างหรือเปล่า แน่ๆ ฉันรู้นะ ก็มีแค่คนเดียวนั่นละ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ อืม ขอบคุณนะ คุณทั้งสองคนรีบเข้าเรียนทันที ในวันนี้คุณไม่มีสมาธิกับการเรียนสักเท่าไหร่ เพราะจิตใจของคุณจดจ่อไปที่เรื่องของขวัญ ตกเย็นคุณก็เดินมาที่ชมรมนักแคส สายตาก็เริ่มสำรวจรอบห้องหากิฟแต่ก็ไม่พบ ทว่าในตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงกระแห้มจากด้านหลัง อานาตะคุง ทำไมมายืนตรงหน้าห้องชมรมล่ะ ไม่อยากเข้าไปข้างในเหรอ อ๋อ เออ เธอ ผมนึกว่า กิฟอยู่ข้างใน อืม อืม อานาตะรอกิฟอยู่เหรอ คุณกระอักกระอ่วนใจอยู่ครู่หนึ่ง อืม ใช่ ผมมาหากิฟเองละ คุณสูดหายใจลึกๆ สุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจ มอบของขวัญให้กับกิฟ รับไปเถอะครับ คุณยื่นของขวัญให้กับกิฟ เธอจึงรับเอาไว้ อืม ขอบคุณมากๆนะ คุณยืนเงียบไปครู่ใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อจากนี้ ทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าห้องชมรม บรรดาเด็กๆที่เดินผ่านไปก็อดแซวกันไม่ได้ ของชิ้นนี้มีความหมายพิเศษหรือเปล่า ก็กิฟก็น่าจะรู้นี่ อานาตะต้องบอกกิฟสิ กิฟไม่รู้ สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณ คุณจึงตอบเธอไปตามตรงว่า ผมชอบกิฟนะ ผมชอบกิฟมาก ชอบมานานแล้วด้วย ผมอาจจะไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมา แต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมคิดยังไงกับกิฟ กิฟครับ หากไม่รังเกียจ เรามาลองคบกันดูไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง สักพักก็เผยยิ้มออกมาอย่างยินดี อืม ลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับ ทำให้คุณยิ้มด้วยความดีใจ คุณค่อยๆโอบอีกฝ่าย แล้วโน้มตัวลงจูบอย่างแผ่วเบา จากนี้ไปเราเป็นแฟนกันนะ กิฟ อืม กิฟชอบอนาตะมากนะ รักเลยล่ะ ในที่สุดคุณก็ได้เริ่มต้นคบกับกิฟ ยินดีด้วยนะ อนาตะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ใน Caster Lover Route ของพี่กิฟนะครับผม เอาตามความจริงนะครับ ในรูทนี้ผมรู้สึกว่ามันดูจะ จะว่าไงดีอะ คือมันไม่ได้แย่นะ แต่มันดูจะแบบจืดๆไปหน่อย <laughs> นะครับ เพราะว่าแบบ คือในรูทของพี่ขวัญน่ะ คือแบบว่าเราแบบทั้งไปเดินเล่นกับเธอไปที่สวนอะไรอย่างนี้นะครับผม แถมมีจับมือกันในโรงหนังด้วยนะครับ แต่ว่าใน แต่ว่าในรูทของพี่กิฟต์เนี่ยเราก็แบบไปเลือกเกมให้แล้วก็จัดรายการร่วมกันนะครับผม ก็แบบมันก็มีซีนหวานๆแหละ แต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันไม่สุดนะครับผม ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็ถือว่าจบแบบ happy ending ก็ดีแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในรูทของคนสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ